5 ทุ่มครับอียิปต์เจอกับเบนิน อียิปต์3นัดในรอบแบ่งกลุ่มชนะ 2 เสมอ 1 นะครับผลงานดีทีเดียวนะครับชนะซิมบับเว 2-1 ชนะแอฟริกาใต้ 1-0 แล้วก็เสมอกับแองโกลาในนัดสุดท้าย 0-0 ก็ถือว่าได้พักตัวผู้เล่นมาพอสมควรนะครับเกมนี้ตัวหลักก็ซีโซ่นะครับฟาตี้เทเซเก้โมเมดซาร่าแล้วก็มามูดนะครับดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ส่วนเบนินครับ3นัดในรอบแบ่งกลุ่มชนะ 1 แพ้ 1ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับสำหรับเบนินก็มี แพ้เดียคองโกไป 0-1 นะครับชนะบอตสวาน่า 1-0 แล้วก็แพ้เซเนกัลไป 0-3 ในนัดสุดท้ายนะครับเกมนี้ตัวหลักก็ซามาดูนะครับโทซินนะครับดูโดเบอร์ดอนสตีฟมูนีนะครับศูนย์หน้าจากอารัญญาสปอร์ในลีกของตุรกีก็เป็นแกนหลักในเกมนี้ ทีนี้มาดูสถิติการพบกันของคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดใน 4 ครั้งอียิปต์ชนะไป 3 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้ง ซึ่งล่าสุดเจอกันก็คือรายการนี้เมื่อปี 2010 นะครับเป็นอียิปต์ที่ชนะไป 2-0 แต่นี่ก็ผ่านมา 2026 แล้วนะฮะก็ อียิปต์ยังดูเหนือกว่านะวันนี้เขามองว่าต้องชนะ 1 ประตูขึ้นไปนะครับ1ประตูนี่อาจจะยังเชียร์ฟรีอยู่สำหรับอียิปต์ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับอียิปต์หรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยประสบการณ์ด้วยชื่อชั้นของผู้เล่นนักเตะเนี่ยผมว่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างน้อยๆ1ประตูลุ้นประตูที่2แล้วกันเชียร์ไปที่อียิปต์นะครับ